ตัวนี้มันจะช่วยในกรณีที่เราส่องมุมสูง อุ๊ย ฮัลโหล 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 ไม่มีคนรับเลย ไม่ใช่ โทรศัพท์ที่ไหนล่ะ แว่นตาเหรอ ก็ไม่ใช่ ให้ทาย เปิดดูดีกว่า ใครรู้บ้าง มันคือตัวช่วยส่องดิ่งของกล้องวัดมุมและกล้อง Total Station มีแค่นี้เลย ตัวนี้มันจะช่วยในกรณีที่เราส่องมุมสูง สังเกตไหมอย่างเช่นเราก่อสร้างอาคารหรือคอนโดอะไรอย่างเงี้ย อาคารสูงๆเงี้ยค่ะ เราจะต้องการเล็งแนวดิ่งนะคะ จากพื้นขึ้นไปว่ามันยังตรงไหมเสาตรงไหมอะไรอย่างเงี้ย เราก็ใช้ตัวนี้ช่วยส่อง เพราะว่าถ้าเกิดแหงนไปเยอะๆ อาจจะส่องไม่ได้แล้ว บางทีเลนส์มันก้มต่ำเกินไป ตัวฝั่งส่องวัตถุก็สูงเกินไปแล้ว เราไม่สามารถจะเอาตาเข้าไปส่องข้างในได้ ถูกไหมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะคะ ว่าจะรูปสักประมาณไหนประมาณนี้ เราก็เลยใช้ตัวนี้ครอบเข้าไปที่เลนส์สองตา ของตัวกล้องวัดมุมหรือ Total Station นะคะ ครอบเข้าไปแล้วก็ใช้ต้องหมุนเข้าไป แล้วก็ใช้ตาเราสามารถส่องลงไปต่อให้มันกดลงไปที่ได้ดิ่งเป๊ะเลย180 องศาเลย0 180 เลย มันจะเป็นอย่างนี้เลย เราก็ส่องได้ ยังส่องได้อยู่ ก็ยังเห็นแนวเล็งของลายตึกที่เสาได้เนี่ยตัวนี้ก็จะช่วยในกรณีนั้น มีตัวเลนส์สองตาเหมือนที่อยู่ที่เลนส์สองตาของกล้องวัดมุมและกล้อง Total นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นตัวครอบไปที่หน้าเลนส์มัน ก็มีตัวปรับสายใยปรับความคมชัดได้เหมือนตัวที่ติดกับกล้องเป๊ะ 100% ทำได้เหมือนกัน อันนี้ก็จะมีตัวฝาครอบปิดมา เราก็หมุนหมุนหมุน มันจะเป็นเกลียวหมุนนะคะ มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ เห็นไหมคะ ส่วนตัวนี้ถ้าเกิดว่ามันจะมีอยู่2รุ่นนะคะ รุ่นที่เสียบกับกล้องวัดมุมกับรุ่นที่เสียบกับกล้อง Total ซึ่งขนาดมันจะไม่เท่ากันเนาะ เพราะว่าเลนส์ Total กับเลนส์วัดมุมก็ไม่เท่ากันนะ ก็เวลาจะซื้อก็เช็คว่าของเราเป็นกล้องอะไร ก็เป็นอุปกรณ์ช่วยในการทำงานให้มันได้ดีขึ้น อีกหนึ่งตัว ราคาก็จับต้องได้สบายๆ แต่ก็คือคุ้มค่ากับงาน นั้นคลิปนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube และ Facebook Survey 4289 บาย